สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มาถ่ายม้าชิวๆก่อนนะ ดูเลยดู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  เออผมลืมบอกข่าวดี ลูกม้าผมเกิดแล้วนี่ เห็นยังลูกม้า เออ ผมถ่ายอยู่นี่เป็นลูกม้านะครับ เออซึ่งผมจะบอกให้ ผมอ่ะ มีติ๊กผมมีช่องใน TikTok แล้ว ผมมีช่องใน TikTok แล้ว รู้เปล่า ชื่อเป็นภาเป็น ผมไม่รู้ชื่ออะไรนะ ว่าผมตั้งเป็นภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออก อืม เนี่ย ตรงนี้ แตกต่างจากเมื่อเมื่อก่อน แตกต่างจากคลิปที่แล้วไหมที่ผมลงถ่ายลูกหมา คลิปที่สองนะคลิปที่ผมลงถ่ายลูกหมา คลิปนั้นแหละ เห็นไหม คลิปที่ผมลงถ่ายลูกหมา ตรงนี้ จำได้ไหมที่ผมเดินไปทางนั้นนะ จำได้ไหมท่านผู้ชมจำได้ไหม ถ้าท่านผู้ชมจำได้ก็ คอมเมนต์มาหน่อย คอมเมนต์มานะ โอเคนี่นี่นี่ เออแล้วลูกหมาตรงนั้นนะผมก็เอาสังกะสีมาปิดนะแล้วมันเปิดตาแล้วด้วย ลูกหมาเปิดตาแล้ว ลูกหมาลืมตาแล้ว ผมไม่เห็นมันเปิดตาครั้งแรกผมไม่ได้มามาดูมันหลายวัน เพราะว่ามาไม่ได้ม้ามันข้างกับผมอยู่พี่ม้า เออ นี่ สุดยอด ดูตา โอ้ยน่ารัก เดี๋ยวผมเข้าไปดีนะ อู้ยมันข้างมันข้างผมไปเลยกว่านะ โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกัน จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย เจอกัน